จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงว่าเราทำสไตล์แบบท่านนายกรัฐมนตรีท่านมาเร็วแล้วท่านก็เคลมเร็วแล้วท่านก็ช่วยเราได้เร็วมากๆเมื่อวานเนี่ยกันมีโอกาสได้ไปพบท่านนายกนะคะท่านมี intention ที่ดีมากๆกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนี่ต้องบอกเลยนะคะว่าท่านมีความเชี่ยวชาญท่านมีความรู้ท่านรู้ว่าปัญหามันคืออะไรแต่แน่นอนว่าปัญหามันคงจะไม่ได้แก้ได้ในครั้งเดียวว่าแบบวันเดียวแก้ไขได้แต่ท่านทำทุกอย่างให้รวดเร็วเพื่อก่อให้เกิดการแก้ปัญหาเพื่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเมื่อวานกลางก็ได้มีโอกาสได้นำเสนอท่านนายกรัฐมนตรีนะคะในเรื่องของ SWOT กับตลาดจีนที่กำลังจะเปิดไม่ต้องตรวจเงินตราวีซ่าแต่การก็บอกว่าในส่วนนี้เองเนี่ยอยากจะเพิ่มหนึ่งจุดก็คือว่าจาก SWOT SWOT เนี่ยขอเพิ่มตัว R ได้ไหมก็คือ Risk Management ความเสี่ยงเนี่ยมันมี lesson learn อยู่แล้วเราถึงแม้ว่าเราจะมีจุดเด่นแต่ถ้าจุดเด่นนั้นมันเกิดปัจจัยอะไรบางอย่างที่มันมากระทบแล้วไม่สามารถที่จะ จัดการได้เราต้องใช้เรื่องของ risk management เข้ามาเกี่ยวข้องการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราบุกทั้งสองตลาดก็คือบุกทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศเราจะ balance ทั้งสองตลาดเพราะนั่นหมายความว่าตัว R เนี่ยคือถ้าตลาดต่างประเทศมีปัจจัยภายนอกที่ไม่สามารถที่จะควบคุมได้และเขาไม่ได้เดินทางมาเมืองไทยนั่นหมายความว่าการใช้ตลาดไทยเป็นตัวโกยเงินเข้าประเทศหรือโกยเงินในประเทศเป็นการ boost เศรษฐกิจมันจะมีคนที่แบบว่า
ต้องบอกเลยค่ะ
มีว่าตลาดต่างประเทศเองเนี่ย stakeholder partnership 360 เนี่ยก็ต้องไปหาขยายความเชื่อมเกี่ยวไปยังอุตสาหกรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับท่องเที่ยวแต่จะมีประโยชน์กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอันนี้ต้องหาเขาให้เจอลองหาว่าพันธมิตร partner ใหม่ๆในการที่จะมาช่วย shape supply ของเราให้ได้ตรงนี้องค์ประกอบที่สำคัญเนี่ยท่านนายกสมาท่านประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่ดูทั้ง13 sector เนี่ยก็ต้องมาช่วยกันในเรื่องของการ shape supply
อันนี้ชัวร์เลยสัญญาใจเลยนะครับ จากทาง สภาแล้วก็ มอบให้กับท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ